PRIMAYA ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ คือฟลุกก็ใช้กับเมย์ไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างที่เมย์มีวันนี้มันมาจากการลงมือทำของเมย์จริงๆ ขยันอดทนสม่ำเสมอค่ะ เวลาทั้งหมดของเมย์คือเมย์ยกให้ PRIMAYA นึกออกปะมันก็เลยแบบออกดอกออกผลตรงนี้จริงๆวันไหนที่เราได้ยินคำว่าเธอโชคดีจังเลยอ่ะมันไม่ใช่อ่ะแต่มันมาจากแรงของเราจริงๆมันมาจากกายมันมาจากใจมันมาจากการกระทำของเราจริงๆวันนี้เมย์ไม่ได้ถูกหวยแล้วเมย์เจอ100 ล้านนึกออกปะฉันไม่ได้รับธุรกิจจากพ่อแม่แต่ฉันสร้างมันมาตั้งแต่วัยรุ่นอย่างเงี้ยมันก็ถูกแล้วเนาะที่วันนี้27เมย์จะแบบมีพร้อมทุกอย่างถ้าเราลงมือทำมันเร็วเนี่ยเราก็จะสำเร็จเร็วคือตัวเมย์คือเมย์ทุ่มเทให้งานนี้แบบเต็มที่โชคดีใช้กับเมย์ไม่ได้เพราะว่าเมย์ไม่ได้มาจากคำคำนั้นแต่ว่ามันมาจากลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ยอมแพ้ย่อท้อต่อปัญหาที่เจอค่ะ PRIMAYA เนี่ยเราไม่ได้เน้นจะมีสินค้าแบบจำนวนเยอะๆแต่เราเน้นสินค้าที่มีคุณภาพตอนนี้สินค้าเราก็มีอยู่4ตัวนะคะ1ก็คือ PRIMAYA S ค่ะตัวลดน้ำหนักนะคะที่ขายดีมากๆแล้วก็2ก็คือ Fibery Detox นะคะเป็นตัวขับล้างลำไส้นะคะลดพุงแล้วก็มีตัวลิปสติกนะคะมายาลิปแล้วก็ตัวที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ก็คือตัวแอลลี่คอลลาเจนค่ะนอกจากตัวสินค้าที่มีคุณภาพแล้วนะคะสิ่งที่ทำให้ PRIMAYA ประสบความสำเร็จในวันนี้ก็คือความเป็นทีมค่ะความสามัคคีของทีมนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมงานหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นทีมของตัวแทนนะคะคือทุกคนแบบเหมือนเป็นหนึ่งเดียวเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันคือเราก็มีจุดประสงค์เดียวกันที่จะแบบส่งต่อสินค้าดีๆสู่ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วแล้วก็มาได้ไกล PRIMAYA วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะแต่ว่าเมย์มองว่าเรายังไปได้อีกเรายังไปได้ไกลกว่านี้ซึ่งการเรียนรู้การพัฒนาแบรนด์การต่อยอดธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้จบสิ้นเพียงแค่นี้แน่นอนค่ะ ดีใจนะเวลาคนมาบอกว่าเราเป็นไอดอลเขาเราเป็นแรงบันดาลใจเขาอะไรอย่างเงี้ยมันย้อนไปตอนที่เราเป็นเด็กหรือเราเป็นวัยนั้นอะคือเราก็มีไอดอลเหมือนกันคือเราก็จะติดตามคนเก่งๆเนาะแล้วเราก็เอาเขาเนี่ยค่ะมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานไม่ต้องบอกเลยว่าแบบที่เมย์มีวันนี้ได้นอกจากแรงกดดันใดๆเราก็มีแรงบันดาลใจจากบุคคลเหล่านี้ค่ะที่เขาเติบโตมาได้จากศูนย์หรือจากติดลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นพวกเขาว่าเฮ้ยเขาทำได้จริงอ่ะเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงมันเป็นแรงผลักดันอีกแรงหนึ่งอะค่ะที่ทำให้เรามีวันนี้เราก็ดีใจอยู่แล้วเวลาใครบอกว่าเราเป็นไอดอลเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้ามีอะไรที่แบบช่วยเหลือได้ให้คำปรึกษาได้เราก็พร้อมที่จะ support อยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่อยากทำธุรกิจแล้วก็อยากประสบความสำเร็จนะคะมันมี3คำง่ายๆเนาะที่เราจะ จะสำเร็จจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ก็คือ1คือเราต้องขยันนะคะ2ก็คือต้องอดทนนะคะ3ก็คือต้องสม่ำเสมอเมย์ทำทุกอย่างอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องมันถึงทำให้เมย์มีวันนี้เนอะปะมันเป็น3คำที่เมย์ให้ตัวเองแล้วก็บอกตัวเองไม่ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรมาขัดขวางเส้นทางของเราเราก็ต้องอดทนให้ได้สู้ให้ได้เราถึงจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นได้เรื่อยๆค่ะเมย์ PRIMAYA เหรอคะจำกัดความ3คำก็ต้องเป็นแบบสวย ถึกแล้วก็ทนค่ะ <laughs>